ความไม่สบายใจ นำมาสู่ความไม่สบายกาย จึงมีผู้รู้ผู้สอนเสมอให้รักษาใจให้ดี ถ้าใจดี ใจสงบ สารเคมีในสมองและฮอร์โมนภายในกาย ก็จะทำงานตามปกติ ไม่มีฮอร์โมนตัวใดพุ่งปี๊ดขึ้นมาอย่างฮอร์โมนอะดรีนาลิน ที่จะหลั่งออกมาเวลาคนโกรธ คนโมโห ครั้นคลายโมโห คลายโกรธ คนก็เพลีย จิตใจขุ่นมัว เศร้า เพราะสำนึกได้ว่าไม่น่าทำสิ่งนั้นลงไป เวลาที่เหลือของวันก็ชำรุดเสียหายไป สร้างคนทำร้ายเวลาที่มีค่ายิ่งของชีวิตไม่ใช่ใคร คือเราเอง สติจึงสำคัญมาก เกจิอาจารย์ ที่เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ใส่ใจเรื่องสติ การตามระลึก รู้กาย เวทนา จิต ธรรม เพื่อเบรกการทำงานของสมอง เพราะถ้าไม่เบรก สมองจะก่อความคิด สร้างตัวตน คือตัวฉัน ขึ้นมาทะเลาะกับผู้คน โดยเฉพาะผู้คนที่ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิด การฝึกสติจึงสำคัญ สามารถควบคุมใจให้ไม่เตลิด และพาใจไปหาจิตที่ซ่อนอยู่ ภายในกายได้ เป็นจิตตัวเดียวกันกับที่ซิกมันด์ฟรอยด์ค้นเจอ กรณีการรักษาคนไข้ที่ชื่อว่าแอนนา คนที่จิตใจไม่เป็นปกติ แน่นอนว่า สารเคมีในสมองต้องบกพร่องแน่นอน อาจเป็นเพราะสารเคมีในสมองผลิตได้น้อยเกิน จึงก่อสภาวะจิตใจที่ไม่สบายใจ วิตกกังวลไม่ปลอดโปร่ง เป็นทุกข์ ย้ำคิดย้ำทำ เศร้า จึงควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีพอ ดังนั้น ถ้าทำการเติมสารเคมีในสมองเข้าไป จะทำให้สารเคมีในสมองเกิดความสมดุลไม่ขาด จิตใจกลับมาเป็นปกติได้ เหมือนต้นไม้ในกระถางที่เหี่ยว เพราะขาดน้ำ ครั้นเติมน้ำเข้าไปแป๊บเดียว ใบกลับมาชูช่อ สัมผัสได้ว่า เธอ ต้นไม้ เธอยิ้มขึ้นมาแล้ว เธอไม่ตายแล้ว สารเคมีในสมองที่ว่า สามารถหามาทานได้ ชื่ออาจคุ้นหู เคยได้ยิน กาบ้าหรือเปล่า กาบ้าเป็นสารสื่อประสาทที่ภายในระบบประสาทส่วนกลางต้องผลิต เพื่อให้ระบบการทำงานของสมองราบรื่น ใครพร่อง GABA จะเกิดความไม่สบายใจ เป็นที่มาของโรคทางจิตเวช จึงอยากแนะนำให้หามารับประทาน เพราะไม่มีอันตรายใดๆ มีแต่ประโยชน์ ปัจจุบัน GABA ที่เป็นอาหารเสริม มีคุณสมบัติแบบเดียวกันกับที่สมองผลิตได้ ใครที่สังเกตอาการตัวเองว่าใจไม่เป็นปกติ หา GABA มาทาน อาการใจไม่สบายจะดีขึ้น การทาน GABA สามารถป้องกันโรคทางใจได้ นี่แหละความรู้ สามารถช่วยให้จิตใจและชีวิตของเราดีขึ้นได้ ไม่ต้องทนทรมาน เพราะทำไมเราหยุดคิดไม่ได้